หลายครั้งที่ผมเฝ้าถามตัวเองมาตลอด ว่าผมเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อใครกันแน่ เพื่อตัวเอง หรือเพื่อใครสักคน คนที่ผมรอ
เวลาของเรา ไม่ใช่เวลาของนาย มันไม่เท่ากัน
ภาพความทรงจำของเราทั้งสองคนน่ะมันสวยงามเสมอ แม้กระทั่งวันสุดท้ายที่เราสองคนได้เจอกัน ฉันอยากจะบอกนายว่า มันเป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอและคนที่อยู่แสนไกล ทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสีพื้นก็ยัง ไม่อุ่นหนอหัวใจ นานรอวันที่ฉันได้เจอเธอ ฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกาย ตอนนี้กลับมองข้างและจินตนาเป็นวันใจ จะถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าคนคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ อยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดี ขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มี ในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นก็มีความสุข อยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เคียงข้างเธอ ฉันคิดถึงเธอ เวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอ มีคนเป็นหมื่นเป็นล้านแต่ยังไม่เทียมเท่าเธอ ก็ที่วางใจตลอด ยังมีฝนพรำไปกอดใครนะเธอ ยังมีฝนพรำไปกอดใคร ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ พวกเรา
Love at Nine Oh My Sunshine Night
น่ารักมากๆเลยนะคะอ่าอ่ะค่อยๆลูกอ่า
แป๊บนึงนะครับพิธีกรเกือบตายแล้วนะครับเมื่อกี้นะคะ
โอ้โหมากับแบบประหยัดฝนนะคะเมื่อสักครู่
ครับ
ใช่
โอ้โหเป็นไงบ้างคะแฟนๆวันนี้มาเชียร์กันเสียงกรี๊ดกันกระหึ่มเลยดีใจไหมคะ
ครับผม
ดีใจครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะแนะนำตัวกันนิดนึงไหม
อ่ะถูกต้อง แป๊บแป๊บนึงนะ คือตอนเนี้ยพวกฉันเนี่ยดูมางานเดียวกันเว้ย
เออ
ส่วนแกอ่ะพี่สไปซ์เหมือนแกเพิ่งกลับจากชะอำแล้วก็แวะมาหาลูกพูดจริง
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรเป็นเป็นงานวัดไงงานวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ครับยังไงครับ
ขอขอเรียกเพื่อนๆขึ้นมาด้วยได้
ได้สิได้สิอ่ะขอเสียงปรบมือกับเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้ามาเลยจ้า
เชิญเชิญ มามาเร็วมาเร็วมาเลยลูก
เป็นทีมนักแสดงใช่ไหมขอเสียงปรบมือด้วยจ้า
เชิญค่ะ อ่ะมามามาขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
มาเลยครับคนสวยคนหล่อคนน่ารักทั้งหลาย
ขยับมาหน่อยโอ้มากันเยอะแยะเลย
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
ครับผม
ครับชื่อโน่นะครับ
อ่ะแป๊บนึงนะฮะ
อ่ะเวียงเวียงทางด้านนี้นี่ทางด้านนี้ทางด้านนี้
เอาทางนี้แหละ
ชื่อโน่ครับ
ไม่ใช่เข้าไปคุณ
ที่บอกผมขยับเมื่อกี้
จะอยู่ใกล้ๆพี่เหรอไม่บอกว่าคนแรก เราคุยกันรู้เรื่องไหมโอเค
แป๊บนึงนะขออนุญาตแต่ละคนนี่คือนักแสดงจากเรื่องแบบ Love at Nine กันหมดเลยใช่ไหมเพราะงั้นแล้วแนะนำตัวพร้อมกับ
ถูกต้องครับ
ตัวละคร
อ่า
อ่
ด้วย
ชื่อชื่อชื่อตัว
าได้ได้
เออมามา
ละคร
โน่รับบทเป็นเรนนะครับเป็นพี่ชายของ อ่าคิมหัน
โอเค
ครับผมผมปีเตอร์แพนนะครับรับบทเป็นพายุครับ
อ่า
เอาจริงปีเตอร์แพนอ่ะอยากซื้อคิ้วต่อเขามากเลยอ่ะคนอะไรคิ้วเข้มได้ขนาดนี้นะฮะต่อไปจ้า
สวัสดีครับ ผม Fluke_Natouch นะครับ รับบท
โอ้ คนนี้แบบพี่สบายต้องให้แบบว่าแฟนคลับได้กรี๊ดนิดนึงเพราะว่าน้องฝากความฟินไว้หลายเรื่องเหลือเกินคุณ
เอง รอด มันคือความรอด เอาเอาอีก
อ่ะอย่าหยุดไปเอาเองมา ดังกว่านี้ ดังเอง เอาล่ะ รบกวนนะคะทางโรงพยาบาลบางประกอบเก้านะคะแผนกหูคอจมูกนะคะมาที่งานของเราด้วยนะคะ
อ่ะ
ท่านต่อไปค่ะดูซิว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหสวัสดีครับผมโอมครับรับบทเป็นคิมครับผม
โอมค่ะ เอาเอกมา ต่อไปฮะต่อไปสาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะเยใหม่นะคะรับบทเป็นใบบัวค่ะ
น้องยายใหม่ค่ะ
สวัสดีครับยูฟ่านะครับรับบทเป็นชุนครับผม
อยู่ป้าครับ
สวัสดีครับผมดิวครับ รับบทเป็นพายครับ
ดิวครับ
สวัสดีครับมีนครับรับบทเป็นโทนี่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับปิงครับรับบทเป็นยูโรครับผม สวัสดีครับพีคครับรับบทเป็นทอยครับ
ครับ
สวัสดีครับไลอ้อนครับ รับบทเป็นโอครับผม
โอเค เป็นไงพี่สไปซ์แต่ละคนน่ารักแล้วก็หล่อไหม
น่ารักกันทุกคนเลย นักแสดงเรื่องนี้เขาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะหลายหลายชีวิตเลย
อันนี้ครบหรือยังฮะ หรือว่าจริงๆแล้วมีอีก
ขาดอีกคนหนึ่ง
ใครอีกหนึ่งคน
น้องน้องกันใช่ครับ วันนี้น้องไม่มาไม่ได้ครับ
น้องมาไม่ได้
ทีนี้เนี่ยเห็นนักแสดงแล้วอยากรู้เลยว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Love at Nine เนี่ยเป็นอะไรขออ่าให้ตัวแทนเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อคร่าว
ครับผมก็สำหรับเรื่อง Love at Nine เนี่ยจะเป็นอ่าซีรีส์นะครับผมที่ดัดแปลงนะครับผมมาทำนะครับผมซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ใสๆรักๆแนวแฟนตาซีครับผมจะเป็นแบบว่ามีอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่นิดนึงครับผม
ๆแฟนตาซีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมครับผม
ใช่
โอเค
นี่จะบอกว่าเมื่อกี้ฟ้าแอบนับอะไรบางอย่าง
อะไร
ระหว่างการเล่าเรื่อง เราพูดคำว่านะครับผมไปทั้งหมด หก ครั้ง
อ๋อโทษทีฮะ
นะครับผม
นะนะครับผม
ครับผม
น่ารักมาก
แต่น่ารักไงก็คือแบบเฮ้ยทำไมน้องพูดแบบเริ่มนับ สอง สาม สี่สุดท้ายจบไปที่หกฮะชอบมากอ่ะอย่างที่น้องบอกไปนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของแต่ละตัวละครก็จะมี character แล้วก็มีความน่าสนใจแบบเขาเรียกว่าในแต่ละปมแต่ละคนต่างกันออกไป เพราะงั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นแบบน้องๆคนไหน อยากติดตามคู่ไหนหรือว่าคนพิเศษสามารถตามได้กับทาง Love at Nine เนาะเอาล่ะมาขอตัวแทนหน่อยสักหนึ่งคนวันนี้ มาแบบเขาเรียกว่าฝากกันหน่อยทำไมต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้หลังจบงานเสร็จ
ใครก็ได้ค่ะ
มาฮะฟุกไหมฟุกไหมครับผมอ่ะ
ได้ครับ ก็เอ่อฝากฝากเรื่อง Love at Nine ไว้ด้วยนะครับผมเรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์วัยรุ่นแนวมหาลัยนะครับ เพราะในเรื่องอย่างที่ทุกคนเห็นตัวเอ่อ teaser ตัว
ตัว pilot นี่
ครับ pilot เมื่อกี้ไปก็จะมีทั้งในเรื่องของดนตรีด้วย เพราะว่าพวกเราอยู่ในชมรมดนตรี มีทั้งชมรมกีฬา นักแสดงหลาย ๆ คนในที่นี้เนี่ยบางคนก็ไม่เคยบางคนไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อน บางคนอาจจะไม่เคยเล่นกีฬาบางชนิดมาก่อน พวกเราตั้งใจแล้วก็ไปฝึกฝนไปเรียนกันมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ฝากด้วย
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดง
ด้วยค่ะ
และบรรนายด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะครับวันนี้นะน้องฟลุ๊กเนี่ยมีบูธมาขายของด้วยเหรอ
อ๋อ
ฝากร้านหน่อยเร็ว
หมดแล้วครับตอนนี้อะ
เอาเหรอ
พอดีว่าเอามาจำนวนจำกัด พอดีว่าทำเป็นของไส้อั่วครับ
ไส้อั่ว
ใช่
งั้นเอางี้งั้นเอางี้เปลี่ยนจากฝากร้านเป็นช่วยเก็บร้านให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องขายของ
เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ฮะ
เอาเหรอเก็บเองเหรอ
ถ้าถ้าซื้อในงานไม่ทันมีจำหน่ายที่อื่นไหม
เอ่อต่อแล้วแต่เดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสจะเปิดครับพี่สปาย
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเหรอบ้านบ้านเฮาครับคน
โอ้เป็นคนเหนือ
คนละปูนครับ
โอ้ไอ้ลำปูน
อ่าครับผม
เอาลำปูน
เอาละปูน
สาวเจียงใหม่
โอ้ครับผม
ใกล้ๆกันเนอะเจ้า อ่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวไปติดตามกับน้องๆได้วันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วย
ขอบคุณมากครับบรรยากาศจากซีรีส์ Love at Nine หน่อย ซึ่งเดี๋ยวน้องนะฮะจะไปอยู่ที่ซุ้มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตักไข่โยนห่วงปลาป๋องแล้วก็บิงโกนั่นเองค่ะ
อ่ะตามไปเล่นเกมกับน้องได้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะตามไปเล่นเกมกับน้องๆนะคะได้เลย ต่อไปเป็นอะไรคะคุณขา